ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมร่วมพลังนะคะนั่นก็คือเรื่องของการสร้างสัปปายะนะคะสู่วัดนั่นก็คือเรื่องของวิถีหาสอนั่นเองเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชินีค่ะ โดยนายสันทัดแสนทองนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์เจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมืองโรงเรียนสุรินทร์นะคะและกะทางโรงเรียนราชมงคลและกะชุมชนศรีรัตนารามตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถีหาสอนั่นก็คือ Brick Cleaning Day เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดศรีรัตนาราม ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พิธีเริ่มโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณผ่านระบบซูมพร้อมกับส่วนกลางและกะหลายๆจังหวัดทั่วประเทศจากนั้นก็แยกย้ายกันทำความสะอาดปลูกต้นไม้บริเวณวัดศรีรัตนารามพร้อมกันนี้นะคะในช่วงบ่ายได้มีการจัดกิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และกะบำเพ็ญจิตภาวนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานาประการปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะและก็ความจงรักภักดีเป็นที่ประจักษ์นั่นเองค่ะ